เหมียว เพียว ว้า เหมียวมาก ผู้ดีจะไหนไปมาเหมียว แล้วเอาสีนี่ให้เราอย่าไปเอาสีอันหวานแหววให้เรามันเกิด อ่าอีกอย่างก็
บัตรสิฟ้า
จ้า
อ๋อ
ค่ะจ้า
พี่เซนเตอร์ปินโตป่ะเนี่ย
แม่นค่ะ เอาแท่นผัวเลย เอาผัวมาจังมาเอาจ้า ไอ้ผัวมาเอานะแม่ โอ้ย หญิงกอดจ้า
พระเอกยังไม่หยอกค่ะแม่
เอาหญิงกอดเนาะ เอาเอาไปให้ไอ้พาวน้ำ
บอลกับข่าว
เอาเด็กน้อย
มึงแยงตาฉันมากอีโก้
ฮอน
นี่คือหน้าหน้าคนจดชื่อ
ไปไปมัดกับแก้วน้ำแข็ง
อันนี้คือคนแจกช้อนตวง
เอาไม่ต้องเอา
อันนี้ นี่อย่างนี้อีฟุก อันนี้ น้องมาใหม่ชื่ออันนี้ชื่ออย่างชื่ออย่างลูก เบส
ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ
แดนใหม่แดนใหม่
มาค่ะ โทรศัพท์ไม่เจอตัดนะคะ
อันนี้ก็แดนใหม่นะคะทุกคนค่ะสามคนนี้ก็คือแดนใหม่ทุกคนเลย
เพราะว่ามันฮ้อน
เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ให้ดู เจอเลย เจอในซุ้ม
นี่เล็ก
มีใครอีกไหมคะยังไม่ได้
แต่สีชมพูกับอะไร
เต้ได้ไป
ไม่ถามก่อนนะ มีใครยังไม่ได้ปิ่นโตอีกไหมคะ ได้ครบหรือยัง ได้ครบหรือยังคะ ได้ครบยังคะปิ่นโต
น่าจะหมดแล้วมั้ง
ได้หรือยัง ได้แล้วเหรอ ผู้ใดยังไม่ได้แน่ มีใครยังไม่ได้ปิ่นโตไหมคะ ปิ่นโต ได้ปิ่นโตยังคะกลุ่มนี้นี่
อะไรคะ
ได้ปิ่นโตหรือยังคะ
ค่ะ
นางบอกว่าไม่เอาเด้อ
ผู้ใด นอนนอนนอนไปเอาปิ่นโตค่ะ ไม่เอาไม่ได้
อะไรนะ
นี่นางบอกว่าไม่เอานี่
เอาแล้วเอาแล้ว
ไปเอาให้นางแน่
นางไม่เอา
นางไม่เอา
เขาให้เอา
ไปเอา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 มาไปเอามามึงอ่ะไปเอามา
บอกว่าไม่เอา
เอาเพียงให้ตกเป็นฉันมึงก็ไปเอาจีล่ะ
เขียนชื่อของใครของมันนะคะ เอาหรือยังคะปิ่นโตเนี่ย
เอาแล้วค่ะ
สีอะไรคะ เขียนชื่อนะคะ
สีเขียวค่ะ
สีเขียวเหรอ ถ้าไม่เขียนก็เขียนชื่อไว้ถ้าหายฉันก็ขายต่ออันละสามสิบบาท
มาแล้วกูบอกให้ยืม
ฮะ
อันนี้สวย
อ๋อกระเป๋าสวยพะนะ เออ สวยอีหลีสามร้อยห้าสิบ โอ้ยเดี๋ยวไปเอาปิ่นโตก่อนยังไม่ได้ปิ่นโตเขาอยู่ ได้หรือยังคะ
ไม่เอา
ไม่เอาเหรอ ใครไม่เอา
ใช่ไม่อยากได้
ใครอ้วก โอ้ย ใครอ้วกคะเมื่อคืน ไม่ดีเลย เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอามาให้ ชื่ออะไร ตอนนี้ก็ปิ่นโตได้ครบทุกคนแล้วนะคะ ทีมแดนเซอร์ ตอนนี้ก็ มาอ้วมมาอ้วมได้ปิ่นโตหรือยัง
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วค่ะ สีอะไรคะ
ไปนะอีไร
เขียนชื่อด้วยนะคะ
ตำแหน่งยังนะแม่ เดนเซอร์บอกเจ้านาบอก
อีสมัย
โอ้ไม่ยังอยู่พะนะ
เอามึงเอาสีอย่างเอา
หนูเอาสีเหย
พระเอกเต้เดี๋ยวนะ
เอาเอาก็เอา
อันนี้อันอะไรนั้นอัน
เอาเป็นสี
อัน
เด้
เด้มันเขียนได้ซื้อนะมันซื้อ
มัน
นี่เอาสีชมพูแล้วกัน
อย่าง
เกต
เดี๋ยว
เออ
เต้เอาสีอย่างลูก
อ่า
หนูล่ะพนาแมตาบา
มาค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวจะพาไปเออเขาเรียกว่าแนะนำเด็กใหม่กันนะคะ ทุกคนค่ะมีเด็กใหม่แดนเซอร์ใหม่ทั้งถึงสามท่านกันเลยนะคะ ทุกคนค่ะจะชื่อน้องเฟรม น้องก๊อฟแล้วก็น้องโต้งนะคะ
ไอตัว
ไปค่ะ เอาคนแรกเลยดีกว่า เราจะสุ่มละกันคนแรก คนแรกจะเป็นน้องโต้งแล้วเป็น
โอ้ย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 
พี่มีมี่ทำอะไรเนี่ย จะฆ่าหนูเหรอ ฆ่าทางอ้อมนะ
ไม่ต้องไปยีกินแบบน้ำ
ไหนน้องโต้งอยู่สายสู ผู้ใด
สั่นกูได้ทอ
ไปเอาเขาให้ไปเอาเอง ไม่เอาแล้วแต่ว่ามัน
ขอไป
สูเด็กใหม่อยู่ใส่
มันจีฮอดบ่อีห่ามึง
เด็กใหม่เหรอ
บอกเขาไปบ้าแม่บ่เอาลูก
เออ
ก็คือโจ๊ก
เอาไปใส่เบิร์ดล่ะ กระเป๋าหลุยอยู่ใส่สู พอไปเอาปิ่นโตหรือยัง
เป็นตัวอะไรอีกล่ะ
ปิ่นโตข้าวมานี่
อยู่ไหน
ถ้าไม่เอาหนูจะไม่ให้ไม่
เป็นตัวคืออะไร
ไปเอาปิ่นโตค่ะต้องมีทุกคน
อยู่ไหน
กับทางโน้นเลยทางซุ้มครัว
เอาก็เอามาที่ อยากให้พ่อก็เอาไปให้พ่อเดี๋ยวให้พ่อเดินไปไง
โอ้ พ่อกระได นั่นนั่น ก็เดินอยู่นั่นแหละสิบตลบ เออ
แล้วมันหาย
ได้สีอะไรคะพี่บอม สียังนี่
ตาฮักตาหักเมีย
อ๋อเขียนชื่อนะคะเขียนชื่อไว้เลยพี่บอมถ้าหายจะคิดเงินหนึ่งร้อยต่อกล่อง
ตาหักให้นะ เอาเขียนชื่อไปเตรียมที
แมนเพื่อมันสิหายแหมเจ๊ขายต่อให้เจ้า
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เขียน
ถามพระเอกบอม
ฮะว่า
น้อยๆซะนี่มันมันอิ่มบ่มันอิ่มบ่เอา
เอาหยัดแน่นในได้ไอ้
พนะ
บ่เขาเขานี่อิ่มอยู่ดอกแต่ว่าตอนนี่ติ
ใส่เดี๋ยวสามตอนกับพ่อละหมูบ่ต้องกินหลายประหยัด
แมน เขาเรียกว่า
เขาเรียกว่าลดหุ่น
โอ้ย
เจ้ามันนี่ฮอนฮอนแห้งเหงื่อแตกก่อนนี่ไขมันออกบ่ได้ล่ะ
ข่อยมาฮอดวางเที่ยงข่อยฮ้อนหลายข่อยบ่จักบ่สิอยู่ข่อยอยาก
โอ้แค่อยู่
ข่อยอยากหารีสอร์ทนอนก็บ่จักมันอยู่ไส
แค่อยู่ พี่น้องเอ้ยผมมาตั้งแต่เที่ยงขี่รถค่อยๆข้านมาเดี๋ยวนี้เพราะว่า
ฮ้อนแฮงพี่น้องมันบ่เป็นตาอยู่
บ่อยากมาบ่อยากมาฮอดไว้เพราะว่าย่านมันฮ้อน
บ่แม่นหยังเด้อันสามสิบเจ็ดองศาไม่พอพี่น้องมันบ่มีต้นไม้เฮาเซาห่มแหมคือถ้าร้อนมันมีร่มเราก็ร่มไม้เฮาก็บ่ว่าอันนี้บ่มีหยังเลยเจ้าก็เห็นจังซี่ล่ะ
พี่มาถึงอายมาถึงจักโมง
มาว่าหันฮอดเดี๋ยวนี้ล่ะ
หุ่นมาฮอดแต่เศร้าฮ้อนแฮง
ใส่ผู้บ่าวเต้เด่นน้อยหั่นใหญ่ <laughs> ได้สีใด
ร้อนมากค่ะ
สีเหมือนกันเลย
แมน
เอาสีนี่ล่ะ
ฮ้อนคักฮ้อนเนี่ย
แต่เอาสีชมพูมันก็หวานแหววโพด
<laughs> ก็อยากได้อยู่ในสีชมพูก็เป็นคนก็เป็นคนน่ารักนะ
มันบอกฉันว่า มันเมารถกลับบ้าน